ตัวนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ
มาให้เด้อ ซื้อ 50 บาท เพราะว่าเดี๋ยวพ่อมายังเอาเงินไปหื้อมื้อแลง นี่เอาละ ซื้อมาให้แม่กินก็อย่าดอก มึงก็หาเงิน หวาย
อ้าว มาแล้วเด้อ ขวัญเอามา มาถึงบ้านถึงเฮือนแล้ว อ้าว มาอยู่กับเนื้อกับตัว ป้าคำใส Channel เด้อ บัดนี้ อ้าว เอาขวัญไป อ้าว เอามาแขนนะก็ได้ มือหอบไว้นี่ เออ ยกขึ้น เอากายแค่นี้ กายใส่ วันนี้ก็ขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัวเลยเด้อ ให้หายให้เซา จากเจ็บจากไข้จากป่วย ขวัญอยู่นอนอยู่หม่องเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มาแล้ว บัดนี้มาเข้าเนื้อเข้าตัวแล้ว ขอให้หายไวๆ หายเจ็บ หายไข้ หายปวด ดีวันดีคืน เนี่ย วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ เป็น 15 ค่ำ เดือน 7 นะครับ อ้าว หายไวๆ หายไวๆ
เอาขึ้นมาแม่
จงรวย จงรวย
เออ ขึ้นมาใส่ที่
นี่นะครับ ก็เมื่อเช้าเราก็ไปตักขวัญนะครับ ก็เอาขวัญมาแล้ว มาอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วก็หายไวๆ นะครับ ตามความเชื่อถือของโบราณโบราณ ปู่ย่าตายายมาแต่ดั้งเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ แต่ละบุคคลนะครับ เพื่อให้หายเจ็บหายไข้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับคนป่วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขวัญที่นอนอยู่ตรงอุบัติเหตุก็ไปนะครับ รับมาแล้วนะครับ รับมาแล้วก็เข้าเนื้อเข้าตัวเสร็จแล้วนะครับ ขอให้หายไวๆ นะครับ
ข้างนี้พอก็บุกแล้วค่ะ
ครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ